ดูบรรทัดต่อไปนะครับ โจทย์บอกอุณหภูมิกับความดันนะครับ อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ และความดันเท่ากับ ห้าร้อย นะครับ เค พี เอ อันนี้เราจะใช้ตารางอะไรก็ได้นะครับ เอ สี่ หรือ เอ ห้า ก็ได้ครับ เพราะเรารู้ทั้งอุณหภูมิและความดันนะครับ ทีนี้มาดู สมมุติว่าเราใช้ตารางตาราง เอ สี่ นะครับ ใช้ตาราง เอ สี่ ที่ความดันที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศานะครับ อุณหภูมิ แปดสิบ องศานะครับ ก็จะได้ความดันอิ่มตัวเท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งหก กิโลปาสคาลนะครับ ที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศา จะได้ความดันอิ่มตัวนะครับ พี แซด เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งหก กิโลปาสคาลนะครับ เราก็มาเช็คดูนะครับว่าจะมีสถานะเป็นอะไรนะครับ เราก็ดู พี วี diagram นะครับทีนี้มาดูเส้นของการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับ โดยกระบวนการอุณหภูมิคงที่นะครับ เป็นเส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตลอดกระบวนการนี้อุณหภูมิคงที่ที่ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ และความดันความดันอิ่มตัวนะครับ เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งหก แต่ความดันที่กำหนดมาก็คือ ห้าร้อย นะครับ แสดงว่ามันต้องสูงกว่าตรงนี้ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราจะลาก เส้นที่ ห้าร้อย นะครับ มาตัดกับเส้น แปดสิบ องศานะครับ ตัดกันที่เส้น แปดสิบ องศาบริเวณที่เป็นของเหลวอัดตัวนะครับ แสดงว่าสถานะนี้นะครับเป็น นะครับ compressed liquid เราก็ตอบตรงนี้ได้เป็น compressed compressed liquid นะครับ เมื่อเป็น compressed liquid นะครับ ค่า x เราก็ไม่ต้องหานะครับ แล้วค่า h นะครับ เราเคยบอกแล้วว่า ถ้าเป็น compressed liquid ที่ความดันต่ำกว่า ห้า เมกะปาสคาลนะครับ เราจะใช้ ตาราง เอ สี่ นะครับ ที่อุณหภูมิที่กำหนดให้ ซึ่งคุณสมบัติก็คือตัวที่ห้อยด้วยตัว F นะครับ เพราะฉะนั้น enthalpy ก็จะได้เท่ากับ เอช เอฟ นะครับ ที่ แปดสิบ องศา กลับไปดูตาราง เอ สี่ ที่ แปดสิบ องศานะครับ เอช เอฟ นี่ครับ สามร้อย สามสิบห้าจุดศูนย์สอง นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ได้ สามร้อย สามร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สอง ครับ